ยินดีต้อนรับสู่ Turbo Car ที่ซึ่งพลังความแรงและนวัตกรรมแห่งอนาคตรวมตัวกันอยู่ที่นี่ และวันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งสู่โลกของ Toyota Vigo Champ สองพันยี่สิบหก กระบะรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างกระแสตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ นี่คือกระบะที่ผสมผสานความทนทานระดับตำนานของโตโยต้าเข้ากับดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีอัจฉริยะและบุคลิกที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ในทุกมุมของรถคันนี้คุณจะสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของโตโยต้าที่ต้องการยกระดับวีโก้ให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ Vigo Champ สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ภายนอกที่ถูกเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมด ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงดุดันและเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบุกเส้นทางลุยวีโก้รุ่นใหม่นี้มีความโดดเด่นที่ทำให้คนหันมามองทันที โตโยต้าไม่ได้แค่ปรับหน้าตาแต่เป็นการยกระดับตัวตนของวีโก้ให้ดูสมบูรณ์แบบและพรีเมียมยิ่งกว่าเดิม ด้านขุมพลัง Vigo Champ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ปรับปรุงใหม่ให้แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและตอบสนองได้ดีกว่าเดิมแรงบิดมาเต็มการเร่งนุ่มนวลและมีความเสถียรในการขับขี่มากขึ้น มีข่าวลือถึงระบบไฮบริดเสริมกำลังที่จะช่วยเพิ่มทั้งพลังและความประหยัด ซึ่งหากเป็นจริงจะถือเป็นก้าวสำคัญของวงการกระบะยุคใหม่ โดยยังคงไว้ซึ่งความทนและความแกร่งแบบสไตล์โตโยต้า ภายในห้องโดยสารวีโก้รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะยกระดับความหรูและความสะดวกสบายมากขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เชื่อมต่อแบบไร้สาย เบาะนั่งนุ่มนวลขึ้นวัสดุภายในพรีเมียมกว่าเดิมและการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาตอบโจทย์ยุคใหม่ที่ต้องการความอุ่นใจในการขับขี่ ในเรื่องความทนทานโตโยต้าจัดเต็มให้ Vigo Champ สองพันยี่สิบหก มีโครงสร้างแกร่งขึ้นช่วงล่างที่ปรับใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น และสมรรถนะลุยทางวิบากที่ทำได้ดียิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะบรรทุกหนักเดินทางไกลหรือฝ่าทางลำบากรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับการใช้งานจริงทุกสถานการณ์ ชื่อเสียงความอึดของวีโก้ไม่เคยทำให้ผิดหวังและรุ่นใหม่นี้ก็พร้อมสานต่อความเชื่อมั่นอย่างเต็มตัว เมื่อมองไปข้างหน้า Toyota Vigo Champ สองพันยี่สิบหก คือพัฒนาการครั้งสำคัญที่รวมทั้งดีไซน์ ความแกร่งเทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียวมันไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ครบเครื่องยิ่งกว่าเดิม เตรียมรอรับชมข้อมูลเพิ่มเติมเร็วๆนี้เพราะอนาคตของ Vigo Champ กำลังน่าตื่นเต้นอย่างที่สุดสำหรับสายกระบะทุกคน